ครับก็นะครับก็ขอสวัสดี กับพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พบกันเช่นเคยนะครับกับผมนะครับขวัญชัยซาวนะครับ ก็ วันนี้ก็ เขาเรียกว่า มาแนะนำนะครับแนะนำเกี่ยวกับ แซมนะครับวันนี้ยังไม่ผมยังไม่ได้แจกนะครับ กับปลั๊กอินนะครับกับชุดกรองชุดกรองอะไรนะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับกับแซมนะครับเป็นแซมทาง พี่น้องนะครับ เพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นท่าน ในเป็นท่านโบ๊ะอะไรนะครับท่านโบ๊ะนะครับเป็นพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับคือท่าน ท่านก็ได้ ทักมาคุยกับผมนะครับคุยกันทางหลังบ้านนะครับว่า ท่านมี ไฟล์แซ็กนะครับเป็นแซ็กแซ็กสดนะครับเป็นแซ็กสดท่านบอกเป็นแซ็กสดนะครับก็ ผมก็เลย คุยกับท่านนะครับท่านก็ได้ส่งไฟล์มาให้ผมดูนะครับผมเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูตัวนี้นะฮะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะฮะ อ่านี่นะฮะแล้วก็ ซี ซี นะฮะ แล้วก็ เอฟ สาม ครับ อ่าเดี๋ยวไป เอฟ สี่ ครับ เอฟ ห้า นะฮะ อ่าแบบนี้นะครับ คือ ท่านอยากจะนำจะนำโน้ตนะครับ ไฟล์เว็บหรือโน้ตทั้ง สี่ห้า ตัวเนี่ยนะครับมามาทำซาวฟอนต์นะครับก็มาปรึกษาผมนะครับว่าอาจารย์ เราจะทำเป็นซาวฟอนต์แบบนี้จะทำเป็นซาวฟอนต์เนี่ยเล่นกับ คาราโอเกะเนี่ยจะทำเป็นซาวฟอนต์ได้ไหมผมก็ ตอบท่านไปบอกว่าก็ได้อยู่ครับได้อยู่แต่ว่าผมก็ถามท่านบอกว่าท่าน ได้ไฟล์แซมเสียงตัวนี้เนี่ย ได้มาจาก วี เอส ที ไอ หรือ แซม แซ็กจริงๆนะครับผมผมก็ถามแบบนี้เลยนะครับถามถามแบบ เขาเรียกว่าถามแบบตรงๆเลยนะครับ ท่านก็บอกว่าท่าน ได้จาก ไฟล์เสียงตัวนี้เนี่ยไฟล์เสียงไฟล์เว็บตัวนี้ได้มาจาก แซ็กจริงๆเลยนะครับแซ็กที่เขาเป่าจริงๆนะครับท่านก็ได้ ได้มานะครับ ทีนี้เนี่ย ผมอยากจะมาอธิบายกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะแล้วก็พี่น้องท่านที่เข้ามาติดตามนะครับ คือ ไฟล์ไฟล์แซกเนี่ยไฟล์แซกของเขาเนี่ยเวลาเขาเป่านะครับ บางครั้งมันมันจะเกินไปหนึ่งคีย์หรือมันจะลดหลั่นลงมาหนึ่งคีย์ประมาณนี้นะครับเราเราต้องเขาเรียกว่ามีประสบการณ์พอสมควรนะครับในการทำซาวฟอนต์ แซม ชุดเครื่องดนตรีสดนะครับมันจะมีขึ้นมีลงนะครับไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราแซมจาก วี เอส ที ไอ นะครับเหมือนอย่าง บี เอฟ ดี สาม หรือ แซกหรือกีตาร์ plug-in ต่างๆ วี เอส ที ไอ อะไรพวกนี้นะครับเขาจะเป๊ะนะครับเวลาเราคลิก หน้า sampling converter นะครับเราคลิกเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องตามคีย์โน้ตของเขานะฮะ มันจะตรงเป๊ะฮะ แต่ถ้าเป็นไฟล์แบบนี้เนี่ย ไฟล์ไฟล์แซมสดนะครับไม่ว่าจะเป็นพิณสดนะกีตาร์สด overdrive สดหรือกีตาร์โปร่งสดกีตาร์ไนลอนสดอะไรพวกนี้นะฮะ มันค่อนข้างที่จะทำยากหน่อยนะครับเราก็ต้องค้นหาคีย์ของเขานะครับว่า คือคีย์คีย์ที่ ผมก็เข้าใจทำตามท่านน่าจะเป็นท่านโบนะครับ ท่าน ถ้าไม่โบก็โม้เนี่ยนะครับ ผมพูดผิดยังไงก็ต้อง ต้องขออภัยนะครับกราบขออภัย พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับถ้าผมผมเอ่ยนามท่านผิดไปนะครับ ก็ ท่านอาจจะเข้าใจตาม ตามผมแล้วก็อาจจะแค่อาจจะเข้าใจตามพี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี นะครับว่าที่โน้ตเขาให้มาแบบนี้นะครับเราน่าจะมาทำแบบซาวฟอนต์แบบตรงแบบนี้ได้นะครับแต่ว่า หลักการจริงๆนะครับที่เราจะทำซาวฟอนต์เนี่ยคือ ไฟล์ที่ที่ผมเมาส์ผมชี้เนี่ยฮะเราต้อง เราไม่รู้ครับเราเราไม่รู้ว่า ที่เขาเขาแซมให้เนี่ยคือมันโน้ตแบบนี้นะครับแต่ว่าที่เราจะไปเล่นกับซาวฟอนต์เนี่ยเขาจะเล่น ขึ้นไปอีกโน้ตหนึ่งหรือว่าเขาจะเล่นลงมาอีกโน้ตหนึ่งเราไม่รู้นะครับ มีวิธีเดียวที่เราจะรู้ครับเราต้องลองนะครับเราต้องลอง นะครับ ก็ ผมก็ ในคลิปนี้ผมก็จะ กล่าวขออนุญาต จาก ท่านพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทางสปป.ลาวนะครับผมอยากจะขออนุญาตท่าน นำ ไฟล์เว็บของท่านนะครับ นำมาลองก่อนนะครับนำมาลองมาลองแล้วมาค้นหาว่า เขาจะ เข้ากับคีย์ตัวไหนนะครับที่เราจะนำทำซาวฟอนต์นะครับถ้าได้เดี๋ยวยังไงผมจะ เข้ามาทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับแล้วก็จะ แนะนำให้ เจ้าของเขานะครับที่เขาที่เขาเนี่ยส่งไฟล์ให้ผมนะครับที่พี่น้อง เอฟ ซี ทางสปป.ลาวนะครับส่งไฟล์มาให้ผมนะครับพร้อม แนะนำการทำนะครับการแซม ซาวฟอนต์ สดนะครับซาวฟอนต์สดจริงๆเนี่ยนะครับผมแนะนำให้แล้วก็แจกเป็นซาวฟอนต์ให้เลยนะครับแล้วก็พร้อมวิธีการทำนะครับ อ่า มันมีหลายเสียงครับตรงนี้ท่านก็ส่งมาให้ผมด้วยนะครับเป็นเสียงขยี้หลายเสียงครับแบบนี้ฮะ นี่นะฮะ เนี่ยนะฮะ หลายเสียงครับหลายเสียงมาก นี่นะฮะพี่น้อง หรือ ท่านที่เล่นคาราโอเกะกันนะครับก็ ใฝ่ฝันนะครับต้องการมากนะครับพวกแซกพวกอะไรพวกกีตาร์อะไรพวกนี้ครับอยากได้สมจริงนะครับอยากได้ให้มันสมจริงอยากให้เหมือนจริงนะครับ ก็ อย่างที่ผมแนะนำให้นะครับเราจะ ร่วมช่วยกันนะครับพูดคุยกันร่วมช่วยกันแล้วพัฒนาซาวด์ฟ้อนต์ให้มันดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็จะมาพูด เกี่ยวกับพวกทำซาวด์ฟ้อนต์อะไรให้ฟังนะครับแต่พรุ่งนี้นะครับผมจะ พาพี่น้องและ เอฟ ซี นะครับในการทำซาวด์ฟ้อนต์นะครับซาวด์ฟ้อนต์อย่างที่ เอฟ ซี ได้คอมเมนต์มานะครับทำซาวด์ฟ้อนต์ ชุดกลองนี่แหละนะครับชุดกลองนะครับแซมตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ พร้อมทำให้เป็น เอฟ เอฟ สอง เล่นได้นะครับ แล้วอีกคลิปหนึ่งผมจะทำแซม พวกเครื่องดนตรีนะครับเครื่องดนตรีก็คืออะไรเบสเบสนะครับตัวทีนะครับเบส กีตาร์นะครับกีตาร์กับเบสก็เหมือนกันนะครับแต่มีขอบเขตชิ้นดนตรีอยู่นะครับ เราจะแซมกีตาร์ครับเอามาเล่นกับซาวด์ฟ้อนต์นะครับแซมแบบละเอียดนะครับโดยไม่มีปิดบังนะครับ พร้อมที่จะทำให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนำไปเล่นกับซาวด์ฟ้อนต์ได้เลย นะครับผมจะพยายามทำเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับ ถ้าผมจะมาทำ เขาเรียกว่า ทำทั้งหมดนะครับทำทั้งหมดรวมกันนะครับคลิปมันจะยาวมากครับ เป็น สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับมันมันยาวเกินนะครับผมขอตัดตัดตอนไปเป็นคลิปเป็นคลิปนะครับเพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เข้าใจกันมากขึ้น นะครับ อ่าผมขอผมขอทำเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ ที่ผมสัญญาไว้นะครับท่าน น่าจะเป็นท่านยวยชูดำนะครับที่ผมจะมาแจกเอกสารนะครับหางเสียงกลองอะไรพวกนั้นนะครับ พรุ่งนี้นะครับเราเจอกันนะครับพี่น้องท่านไหนไม่มีเครื่องมือในการทำซาวด์ฟ้อนต์นะครับที่ผม ทำคลิปลงไปให้ท่านเข้าไปย้อนหลังไปดูนะครับที่ผมแจกไปนะครับ หนึ่งก็คือโปรแกรม GoWave นะครับที่ผมชี้ให้ดูตอนนี้นะครับหนึ่ง GoWave สอง อาจจะเป็นโปรแกรมเวียนนานะครับเวอร์ชัน น่าจะเป็น ศูนย์จุดห้า หนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็โปรแกรมเวียนนาหกสิบสี่นะครับท่านต้องเตรียมไว้สองโปรแกรมนะครับ แล้วก็ โปรแกรม Extreme Sampling Converter นะครับท่านต้องเตรียมไว้นะครับพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับแล้วก็ ผมจะแจกตารางหางเสียงกลองนะครับ ให้นะครับเพื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนำไปใช้กันนะครับเวลา พี่น้อง เอฟ ซี ทำชุดกลองมาแล้วไม่รู้ว่าจะปรับนะครับเราจะปรับเสียง snare เท่านี้เสียงกระเดื่องเท่านี้เสียง cowbell นะครับรวมทั้ง เขาเรียกว่า overhead นะครับหรือแฉบ้านเรานี่แหละที่เราเรียกว่าแฉนี่แหละนะครับแฉเป็นแฉเป็น hi-hat อะไรพวกนี้นะครับที่เราจะตั้งกันนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะแจกไปให้นะครับที่ผม เคย แนะนำให้คลิป ก่อนหน้านั้นนะครับที่ว่าจะแจกเป็นเทอร์โบนะครับ ทำให้เลยนะครับพร้อมแจกให้เลยนะครับ แล้วก็ อ่าพวกอ่า พวกชิ้นดนตรีหรือพวกแซกอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมขอทดลองดูก่อนนะครับอ่าทดลองดูก่อนว่าผ่านไหมนะครับสำหรับการแซมสดนะครับเพราะผมก็ ไม่ได้แซมเองนะครับเพราะท่าน อ่าก็ได้ได้แซมมานะครับท่านได้แซมมาก็มาโยนให้ผมเดี๋ยวผมจะ ลองทดลองดูนะครับผมจะไล่หาคีย์ดูนะครับถ้าได้เดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปให้ดู นะครับ แล้วท้ายนี้นะครับก็ยังไงก็ฝาก พี่น้อง ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ให้ผมเยอะๆนะครับแล้วก็กดติดตามเยอะๆนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับเวลาผม ลงคลิปอะไรไปท่านจะไม่ได้พลาดนะครับความรู้สิ่งดีๆใหม่ไปนะครับท่านไม่จะไม่ได้พลาดนะครับจุดนี้นะครับสำคัญมากนะครับ แล้วก็ ช่องของผมนะครับท้ายนี้ขอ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  โฆษณาช่องตัวเองหน่อยนะครับ ช่องของผมนะครับอ่า ไอ intro นะครับ intro intro เวลาเวลาขึ้น intro มานะครับจะมีรูปผมวิ่งมาแล้วก็จะมี ขวัญชัยซาวแล้วจะมี เค เอส ติดท้ายนะครับ เค เอส นะครับ ติดท้ายนะครับเพราะว่าช่องผมชื่อผมก็ ที่ผมเข้าไปสำรวจดูก็ ชื่อผมก็ซ้ำกันนะครับซ้ำกันหลายชื่อเหมือนกันนะครับแต่ว่า ให้จำคำว่า intro ของผมนะครับหรือว่าโลโก้ ปกช่องของผมนะครับก็จะไม่เหมือนใครนะครับผมจะใส่เสื้อกันหนาวนะครับ อ่าแล้วก็นั่ง ถ่ายรูปนะครับอ่าท้ายนี้ก็ ยังไงก็ขอจากลานะครับกับพี่น้องซีนะครับแล้วก็พี่น้องท่านไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับพรุ่งนี้เจอกัน เราจะเจอกันในการทำ ซาวด์ฟ้อนชุดกลองนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับพร้อมนำไปทำเป็นซาวด์ฟ้อนจริงนะครับเล่นจริงได้เลยนะครับแล้วพร้อมแจกตารางหางเสียงชุดกลองนะครับแล้วจะต่อกันด้วย คลิปต่อไปนะครับจะต่อกันด้วย การทำ แซมเสียงชิ้นดนตรีนะครับพร้อมบอกเคล็ดลับ ดีๆมากมายนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ รู้กันนะครับรู้ซึ้งรู้ลึกรู้จริงนะครับวันนี้ผมต้อง ขอลากับพี่น้อง เอฟ ซี ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ